สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Safelane USA วันนี้เราจะพามาดูรถบูลโดเซอร์รุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังเป็นกระแสในปี สองพันยี่สิบหก นั่นก็คือ RoadMaster Bulldrive สองพันยี่สิบหก รุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์งานหนัก ความทนทานและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยเดี๋ยวมาดูกันแบบละเอียดทั้งภายนอก ภายในสมรรถนะและช่วงราคาบอกเลยว่าห้ามพลาด เริ่มจากภายนอกก่อนตัวรถมาพร้อมดีไซน์ที่แข็งแกร่งและมีโครงสร้างเสริมพิเศษเพื่อเพิ่มความทนทานในทุกสภาพพื้นที่แผงป้องกันด้านหน้าออกแบบให้หนาขึ้น ลดความเสียหายจากการชนหรือแรงสั่นสะเทือน ไฟหน้าเลดแบบใหม่ให้แสงสว่างกว้างขึ้นสำหรับการทำงานกลางคืน และใบมีดดันดินถูกขยายให้กว้างและควบคุมได้ละเอียดกว่าเดิม ช่วงล่างเป็นระบบตีนตะขาบที่มีความเสถียรสูง ช่วยให้เคลื่อนตัวได้อย่างมั่นคงแม้ในพื้นที่โคลนหรือหินหยาบ มาดูภายในกันบ้างคาบินของ RoadMaster Bulldrive สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดเพื่อเพิ่มความสะดวกและลดความเมื่อยล้าในการทำงานยาวนานเบาะนั่งรองรับสรีระปรับไฟฟ้าและมีระบบกันสั่นสะเทือน หน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ พร้อมระบบควบคุมอัจฉริยะที่รวมปุ่มสั่งงานไว้ในตำแหน่งเดียว ลดความซับซ้อนขององค์การใช้งานระบบปรับอากาศอัตโนมัติช่วยให้ทำงานได้สบายตลอดทั้งวัน และยังมีระบบกล้องรอบทิศทางเพื่อเพิ่มความปลอดภัยและมุมมองในการทำงานที่แม่นยำขึ้น ด้านสมรรถนะรุ่นนี้มาพร้อมเครื่องยนต์กำลังสูงที่ให้แรงม้าเฉลี่ยประมาณ สี่ร้อยยี่สิบ แรงม้าแรงบิดสูงมากช่วยให้ดันดินได้รวดเร็วและต่อเนื่อง ระบบไฮดรอลิกตอบสนองไวทำให้การปรับมุมใบมีดและการควบคุมความลึกแม่นยำยิ่งขึ้น อัตราการประหยัดเชื้อเพลิงถูกปรับปรุงให้ดีขึ้นกว่ารุ่นก่อนประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ทำให้งานหนักประหยัดต้นทุนในระยะยาว ระบบการสั่นสะเทือนใหม่ช่วยลดแรงสะท้านในห้องโดยสาร ทำให้ผู้ควบคุมทำงานได้ต่อเนื่องโดยไม่เหนื่อยล้า สำหรับราคาประมาณในปี สองพันยี่สิบหก RoadMaster Bulldrive คาดว่าจะอยู่ในช่วงตั้งแต่ หกจุดแปด ล้านถึง เจ็ดจุดห้า ล้านบาทขึ้นอยู่กับอุปกรณ์เสริมรุ่นย่อย และพื้นที่จัดจำหน่ายราคาจริงอาจเปลี่ยนแปลงได้ตามภาษีและค่าขนส่ง ดังนั้นควรตรวจสอบกับตัวแทนจำหน่ายในพื้นที่ก่อนตัดสินใจ ถ้าชอบรีวิวแบบละเอียดของวันนี้ ฝากกดไลค์คอมเมนต์ว่าคุณคิดอย่างไรกับ RoadMaster Bulldrive สองพันยี่สิบหก และอย่าลืมกดติดตามช่อง Safelane USA แล้วเจอกันในรีวิวต่อไปครับขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Safelane USA วันนี้เราจะพามาดูรถบูลโดเซอร์รุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังเป็นกระแสในปี สองพันยี่สิบหก นั่นก็คือ RoadMaster Bulldrive สองพันยี่สิบหก รุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์งานหนัก ความทนทานและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยเดี๋ยวมาดูกันแบบละเอียดทั้งภายนอก ภายในสมรรถนะและช่วงราคาบอกเลยว่าห้ามพลาด เริ่มจากภายนอกก่อนตัวรถมาพร้อมดีไซน์ที่แข็งแกร่งและมีโครงสร้างเสริมพิเศษเพื่อเพิ่มความทนทานในทุกสภาพพื้นที่ แผงป้องกันด้านหน้าออกแบบให้หนาขึ้น ลดความเสียหายจากการชนหรือแรงสั่นสะเทือน ไฟหน้าเลดแบบใหม่ให้แสงสว่างกว้างขึ้นสำหรับการทำงานกลางคืน และใบมีดดันดินถูกขยายให้กว้างและควบคุมได้ละเอียดกว่าเดิม ช่วงล่างเป็นระบบตีนตะขาบที่มีความเสถียรสูง ช่วยให้เคลื่อนตัวได้อย่างมั่นคงแม้ในพื้นที่โคลนหรือหินหยาบ มาดูภายในกันบ้างคาบินของ RoadMaster Bulldrive สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดเพื่อเพิ่มความสะดวกและลดความเมื่อยล้าในการทำงานยาวนาน เบาะนั่งรองรับสรีระปรับไฟฟ้าและมีระบบกันสั่นสะเทือน หน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ พร้อมระบบควบคุมอัจฉริยะที่รวมปุ่มสั่งงานไว้ในตำแหน่งเดียว ลดความซับซ้อนขององค์การใช้งานระบบปรับอากาศอัตโนมัติช่วยให้ทำงานได้สบายตลอดทั้งวัน และยังมีระบบกล้องรอบทิศทางเพื่อเพิ่มความปลอดภัยและมุมมองในการทำงานที่แม่นยำขึ้น ด้านสมรรถนะรุ่นนี้มาพร้อมเครื่องยนต์กำลังสูงที่ให้แรงม้าเฉลี่ยประมาณ สี่ร้อยยี่สิบ แรงม้าแรงบิดสูงมากช่วยให้ดันดินได้รวดเร็วและต่อเนื่อง ระบบไฮดรอลิกตอบสนองไวทำให้การปรับมุมใบมีดและการควบคุมความลึกแม่นยำยิ่งขึ้น อัตราการประหยัดเชื้อเพลิงถูกปรับปรุงให้ดีขึ้นกว่ารุ่นก่อนประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ทำให้งานหนักประหยัดต้นทุนในระยะยาว ระบบการสั่นสะเทือนใหม่ช่วยลดแรงสะท้านในห้องโดยสาร ทำให้ผู้ควบคุมทำงานได้ต่อเนื่องโดยไม่เหนื่อยล้า สำหรับราคาประมาณในปี สองพันยี่สิบหก RoadMaster Bulldrive คาดว่าจะอยู่ในช่วงตั้งแต่ หกจุดแปด ล้านถึง เจ็ดจุดห้า ล้านบาทขึ้นอยู่กับอุปกรณ์เสริมรุ่นย่อย และพื้นที่จัดจำหน่ายราคาจริงอาจเปลี่ยนแปลงได้ตามภาษีและค่าขนส่ง ดังนั้นควรตรวจสอบกับตัวแทนจำหน่ายในพื้นที่ก่อนตัดสินใจ ถ้าชอบรีวิวแบบละเอียดของวันนี้ ฝากกดไลค์คอมเมนต์ว่าคุณคิดอย่างไรกับ RoadMaster Bulldrive สองพันยี่สิบหก และอย่าลืมกดติดตามช่อง Safelane USA แล้วเจอกันในรีวิวต่อไปครับขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Safelane USA วันนี้เราจะพามาดูรถบูลโดเซอร์รุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังเป็นกระแสในปี สองพันยี่สิบหก นั่นก็คือ RoadMaster Bulldrive สองพันยี่สิบหก รุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์งานหนัก ความทนทานและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยเดี๋ยวมาดูกันแบบละเอียดทั้งภายนอก ภายในสมรรถนะและช่วงราคาบอกเลยว่าห้ามพลาด เริ่มจากภายนอกก่อนตัวรถมาพร้อมดีไซน์ที่แข็งแกร่งและมีโครงสร้างเสริมพิเศษเพื่อเพิ่มความทนทานในทุกสภาพพื้นที่ แผงป้องกันด้านหน้าออกแบบให้หนาขึ้น ลดความเสียหายจากการชนหรือแรงสั่นสะเทือน ไฟหน้าเลดแบบใหม่ให้แสงสว่างกว้างขึ้นสำหรับการทำงานกลางคืน และใบมีดดันดินถูกขยายให้กว้างและควบคุมได้ละเอียดกว่าเดิม ช่วงล่างเป็นระบบตีนตะขาบที่มีความเสถียรสูง ช่วยให้เคลื่อนตัวได้อย่างมั่นคงแม้ในพื้นที่โคลนหรือหินหยาบ มาดูภายในกันบ้างคาบินของ RoadMaster Bulldrive สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดเพื่อเพิ่มความสะดวกและลดความเมื่อยล้าในการทำงานยาวนาน เบาะนั่งรองรับสรีระปรับไฟฟ้าและมีระบบกันสั่นสะเทือน หน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ พร้อมระบบควบคุมอัจฉริยะที่รวมปุ่มสั่งงานไว้ในตำแหน่งเดียว ลดความซับซ้อนขององค์การใช้งานระบบปรับอากาศอัตโนมัติช่วยให้ทำงานได้สบายตลอดทั้งวัน และยังมีระบบกล้องรอบทิศทางเพื่อเพิ่มความปลอดภัยและมุมมองในการทำงานที่แม่นยำขึ้น ด้านสมรรถนะรุ่นนี้มาพร้อมเครื่องยนต์กำลังสูงที่ให้แรงม้าเฉลี่ยประมาณ สี่ร้อยยี่สิบ แรงม้าแรงบิดสูงมากช่วยให้ดันดินได้รวดเร็วและต่อเนื่อง ระบบไฮดรอลิกตอบสนองไวทำให้การปรับมุมใบมีดและการควบคุมความลึกแม่นยำยิ่งขึ้น อัตราการประหยัดเชื้อเพลิงถูกปรับปรุงให้ดีขึ้นกว่ารุ่นก่อนประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ทำให้งานหนักประหยัดต้นทุนในระยะยาว ระบบการสั่นสะเทือนใหม่ช่วยลดแรงสะท้านในห้องโดยสาร ทำให้ผู้ควบคุมทำงานได้ต่อเนื่องโดยไม่เหนื่อยล้า สำหรับราคาประมาณในปี สองพันยี่สิบหก RoadMaster Bulldrive คาดว่าจะอยู่ในช่วงตั้งแต่ หกจุดแปด ล้านถึง เจ็ดจุดห้า ล้านบาทขึ้นอยู่กับอุปกรณ์เสริมรุ่นย่อย และพื้นที่จัดจำหน่ายราคาจริงอาจเปลี่ยนแปลงได้ตามภาษีและค่าขนส่ง ดังนั้นควรตรวจสอบกับตัวแทนจำหน่ายในพื้นที่ก่อนตัดสินใจ ถ้าชอบรีวิวแบบละเอียดของวันนี้ ฝากกดไลค์คอมเมนต์ว่าคุณคิดอย่างไรกับ RoadMaster Bulldrive สองพันยี่สิบหก และอย่าลืมกดติดตามช่อง Safelane USA แล้วเจอกันในรีวิวต่อไปครับขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Safelane USA วันนี้เราจะพามาดูรถบูลโดเซอร์รุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังเป็นกระแสในปี สองพันยี่สิบหก นั่นก็คือ RoadMaster Bulldrive สองพันยี่สิบหก